เดี๋ยวเราจะเรียนเกี่ยวกับการสื่อสารเพิ่มความใหญ่ เพิ่มความใหญ่ทั้งเสียงและภาษากาย หมายความว่าเดี๋ยวครูจะส่งสารไปที่มีนา มีนาต้องส่งต่อให้ชิตา ชิตาส่งโบกี้ โบกี้ส่งให้ปัญญา แต่ข้อความต้องขยายขึ้น ข้อความต้องขยายปกติแล้วเราจะเคยเล่นเกมกระซิบข้างหูใช่ไหมลูก คราวนี้ไม่ต้องกระซิบข้างหูพูดเสียงดังเลย แต่ต้องเพิ่มประโยค อย่างเช่นบอกวันอาทิตย์ มีนาสามารถตอบได้ว่าวันอาทิตย์สีแดงไปถึงชิตาชิตาบอกวันอาทิตย์สีแดงฉันสวย มาถึงเราวันอาทิตย์สีแดงฉันสวยผมหล่อ มาถึงเราวันอาทิตย์สีแดง ฉันสวยผมหล่อที่สุด มันต้องขยายความ รู้จักการขยายความออกไป เข้าใจไหมครับปกติเรากระซิบข้างหูได้ยินอะไรจากครูก็ไปกระซิบข้างหูเพื่อนแล้วบอกต่อต่อจนสุดท้ายจำข้อความได้หรือเปล่า แต่คราวนี้เราต้องเรียนรู้การขยายความ ให้มันใหญ่ขึ้น ทั้งภาษากายและภาษาพูด ปัญญากระเถิบไปอยู่ตรงโน้น กระเถิบไป มีนามาหาครูตรงนี้ จำคำพูดของครูแล้วไปต่อให้เพื่อน เพื่อนได้ยินจากมีนาไงต่อให้โบกี้ แต่ก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไม่ให้อยู่แค่เดิมนะลูกนะพร้อม cue action วันอาทิตย์สีแดงสดใสไปต่อ พูดกันเลย พูดให้เขาได้ยินเลย
วันอาทิตย์สีแดง
พูดดังๆไม่ต้องกระซิบ ไม่ต้องกระซิบ พูดเลยลูก พูดเลย
คือหนูเติมได้
ใช่ต้องเติม หนูต้องเติมขยายความวันอาทิตย์สีแดงสดใส หนูต้องเติมเองแล้วจะใส่อะไรลงไป
วันอาทิตย์สีแดงสดใสฉันสวย
ไปต่อ
วันอาทิตย์สีแดง สดใสฉัน
ฉันอะไร เมื่อกี้เขาบอกฉันอะไร
สวย
ต่ออีกหนึ่งประโยค
ฉันหล่อ
เอาใหม่ บอกเขาใหม่ให้ครบประโยค action ไป
วันอาทิตย์สีแดงสดใสฉันสวยฉันหล่อ
ไปต่อ
วันอาทิตย์สดใสฉันสวยฉันหล่อกินไข่
วันอาทิตย์สีแดงหายไปไหน
บอก
สีแดงหายไปไหน วันอาทิตย์สดใสเลย
ไม่ วันอาทิตย์สีแดงสดใส สวยฉันหล่อ กินไข่
พูดดังๆ
วันอาทิตย์สีแดงฉันสวยฉันหล่อ
ไม่ชัด เอาใหม่
วันอาทิตย์สีแดงสดใสฉันสวยฉันหล่อกินไข่ สามฟอง
คราวนี้นี่คือการฝึกการขยายความจากสิ่งที่ได้ยิน เล่นให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เริ่มใหม่ที่ตามมาตรงนี้ พร้อม ส้มตำอร่อยดี ฉันชอบกิน ไปบอกมีนา
ส้มตำอร่อยดีฉันชอบกิน
เพิ่มหนึ่งประโยค อะไร
ที่สุด
ไปต่อ
ส้มตำอร่อยดี ฉันชอบกินที่สุดมากๆเลย ส้มตำอร่อยดี ฉันชอบกินที่สุดมากๆ อร่อยที่สุด
ส้มตำอร่อยดี
อร่อย
เอามาปัญญามาส่งบ้างนี่ ฉันเป็นนักกีฬาแข็งแรงที่สุดไปต่อโบกี้
ฉันเป็นนักกีฬาแข็งแรงที่สุด
เพิ่มประโยคสิเพิ่มประโยคสิ ไม่ต้องกระซิบจะรู้แล้วเขาจะพูดอะไร อ้าวปัญญาพูด
เป็นนักกีฬาแข็งแรงที่สุด ฉันชอบ ปั่นจักรยาน
ฉันเป็นนักกีฬาแข็งแรงที่สุด ฉันจะปั่นจักรยานกินนม
ไปต่อ
ฉันเป็นนักกีฬาแข็งแรงที่สุด ฉันชอบกินนม
ปั่นจักรยานตกไปไหนต้องมีปั่นจักรยานด้วยฮะนี่คือการเรียนการเก็บรายละเอียดของคำ เพราะฉะนั้นการขยายความสำคัญสำหรับงานแสดงปัญญามีอะไรกับนาฬิกามากมายวะ
ค่ะ
คันมาถอวาง วางไว้แล้วตอนกลับอย่าลืมล่ะ มาต่อ การเป็นนักแสดงที่ดีเราเรียนรู้พื้นฐานกันไปมากพอสมควรแล้วเรียนกับครูก็ทฤษฎีปฏิบัติไปพร้อมกันแต่คราวนี้ครูมาเพิ่มทฤษฎีเรื่องของการขยายความเล่นให้มันใหญ่ขึ้นทั้งภาษาพูดและภาษากายเมื่อกี้เราส่งภาษาพูดคราวนี้เราส่งภาษากาย โบกี้รับจากครูมานี่ เป็นไกลที่เห็นนะ
ผมเพิ่มได้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต้องเพิ่ม เก็บรายละเอียดไม่หมดอ่ะเมื่อกี้มีหายทีไม่เหรอปัญญา